หลังเกมไหม โอเคได้ได้
Oh, hi. Could you show me the way to the nearest BTS station, please?
เออเออเออ กำลังไปอ่ะ ไปแล้วไปแล้ว
The nearest BTS station.
นายไพโรจน์ไปไหนกลับมาก่อน มานี่ Gentlemen, excuse me, could you please say it again?
The closest BTS station.
พูดตามครูนะ Go straight and turn left.
Go straight and turn left.
ออกเสียง straight ชัดๆ straight.
Straight.
ดูปากครู straight.
Straight.
Don't move. Wait until he finished. Straight.
Straight.
ดูปากครูนะคะ Straight.
Straight.
คืออะไรถ้ากูเล่นปัญญาแล้ว
ดียิงมาด้วย
ตรงไหนตรงไหน
เดี๋ยวของเลยของเลย พี่อยู่ของสูงพี่อยู่ของสูง
เฮ้ยรออะไรอ่ะตันดิวะ
เฮ้ยกูฟาร์มอยู่แป๊บนึง
เออเชคเกอร์ก็เปิดเลยสิคะเนี่ยจะร้อยท่านอธิการบดีมาตัดริบบิ้นเหรอ
เออฟังจางมั้งดิ
นักศึกษาก็เหมือนกันเห็นวอร์ดอยู่ตรงนั้นไหม เห็นไหมพวกเขากำลังบวกกับโรชานอยู่เลือดก็เหลือน้อยแล้วด้วยอ่ะหนูเอาวอยไปยืนรอโรชานตรงนั้นเลยนะเสร็จแล้วรอจังหวะโรชาน drop Aegis หนูก็กางฝาชีพุ่งเข้าไปเก็บมาเลย
เครื่องค้างกูชิบหายละ
โหยนี่มันวัตถุโบราณเลยนะเนี่ย Intel Pentium 4 การ์ดจอ Nvidia 4004 แรมไม่น่าเกินกิกหนึ่ง CPU Core 2 Duo 1.9 L2 Cache แค่4 เมกแรมแค่2กิกเองอะแถมเป็น DDR1 อีก การ์ดจอก็รุ่นพระเจ้าเหาหูค่ายเขียวรุ่น GT 8000 เลยนะเนี่ย โหย เครื่องรุ่นพระเจ้าเหาขนาดนี้ยังใช้กันอยู่อีกเหรอ อ้าว แล้วนี่ใครมาบวกเครื่องเพื่อนอะไม่รู้ว่าเครื่องเพื่อนมีปัญหาอยู่เหรอ ไพโรจน์หลบดิ เด็กสมัยนี้นี่มันไม่ได้เรื่องเลยจริงๆ ต้องให้เราทำให้ทุกอย่าง
ไก่ผัดขิงได้แล้วค่ะ
ป้า ไก่สามชิ้นเองเหรอ เอาจริงดิ น้อยมากเลยอ่ะ
วิกฤตข้าวยากหมากแพงเริ่มส่งสัญญาณมานานหลายปีแล้วนะ หลังจากที่ราคาน้ำมันดิบในตลาดเบรนท์ที่ยุโรปตลาดไนเม็กซ์แล้วก็ตลาดดูไบฟังครูก่อน ได้สูงขึ้นไปแตะที่ระดับ 113 จนถึง 120 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล วิกฤตครั้งนั้นเนี่ยทำให้ต้นทุนการผลิตส่งผลกระทบในวงกว้างนะ และถึงราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเนี่ยจะลดลงแล้ว แต่ก็ไม่ได้ทำให้ต้นทุนการผลิตของภาคเกษตรกรรมเนี่ยลดลงตาม
ฟาร์มไก่ส่วนใหญ่ยังได้รับผลกระทบกระเทือนจากสภาพอากาศแปรปรวน ทำให้ไก่ป่วยบ้าง ไม่กินอาหารบ้าง ก็เลยทำให้จำนวนไก่น้อยลง แต่มีราคาแพงขึ้น
ดังนั้นเนี่ยร้านอาหารตามสั่งจึงทำได้เพียงพยุงราคาอาหารของตัวเอง และลดต้นทุนด้วยการ
ให้ไก่สามชิ้น
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวนี่ใช่น้องที่มันดูรถป่ะ
อ๋อใช่ครับ
ดูเลยน้อง
ผมขอดูรอบๆรถหน่อย
เชิญตามสบาย เครื่องยนต์เนี่ย2สูบ6เกียร์32แรงม้า คลัตช์มือเนี่ยแบบเปียก ระบายความร้อนด้วยน้ำถังน้ำมันเนี่ยใหญ่จุใจเลย17ลิตร
แต่ท่อเป็นของปลอม
ปลอมปลอมอะไรจาน
ท่ออะคริลิกลายเคฟลาของแท้ผิวจะไม่เรียบ ของแท้ผิวไทเทเนียมไม่เงาเหมือนสแตนเลส
น้องเอาป่ะเดี๋ยวลดให้
ของแท้ตรงคอมันจะงอโค้งเข้ารูป เพลทแท้งานจะเนี้ยบกว่านี้ แถบรัดของแท้ต้องเป็นคาร์บอน นี่ท่อปลอมซื้อมาจากร้านตุ้มลิสซิ่งราคา 4,500 บาท
พี่ไหนไหนไหนละผมขอลองขับรถหน่อยนะ ขาวเนี่ย
สุดซีด
แจ่มเปล่า
แจ่มจรัส
เซ็นไหมเนี่ย
เวรี่บาง
กี่กิกอะ
เต็มลูก อย่าทำเลอะนะมึง
เริ่มดูจากซีนนี้นะ การที่นักแสดงเนี่ยหันหน้าเข้าหาเราเนี่ย มันเรียกว่า break the fourth wall และดูองค์ประกอบที่อยู่ข้างๆนี่โซฟานี่เห็นไหมโคมไฟผ้าม่าน อย่างเงี้ยมันเรียกว่า mise en scène มันทำให้เป็นการประกอบสร้างความหมายทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกเหมือนมีส่วนร่วม หนังทั่วๆไปเนี่ยมันเรียกว่า escapism แต่หนังของเราเนี่ยมันคือวิถี realism
อาจารย์ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรนี่ดูซีนต่อไปนี่
อ๋อไม่เป็นไรแล้วครับ
มันก็เหมือนมีครูอยู่ด้วยทุกที่นั่นแหละ
โอ๊ยใครมาบวกอีกเนี่ย
UTCC iHybrid คือนวัตกรรมการเรียนการสอนแบบใหม่ ที่ผสมผสานการเรียนรู้นอกห้องเรียน ให้เข้ากับการเรียนรู้ในห้องเรียนได้อย่างลงตัว อยู่ที่ไหนก็เรียนได้ สบาย